ใครอยากรู้ระบบงานของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้ว่าเช้ามาเด็กๆยิ้มทำอะไรกันบ้าง ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ นี่คือน้องแคชเชียร์ประจำสาขารัตนาธิเบศร์นะคะ ยิ้มก็เอาถุงเงินทอนมาให้น้องนะ แล้วนี่คือหนังปลาทอดกรอบของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้ของยิ้มค่ะ ก็มาดูว่าคุณภาพเป็นยังไง น้ำหนัก หรือว่าหน้าตาของวัตถุดิบของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็แวะมาพูดคุยกับน้องๆที่ร้านกันว่าเป็นยังไง ทำงานเป็นยังไงบ้าง ก็คุยสัพเพเหระของยิ้มไปนะ ตามตามภาษาของยิ้มนะทุกคน นี่ก็แวะเข้าไปในครัวนะ น้องๆกำลังเตรียมร้านกันนะคะ แล้วก็ทำน้ำซุปเลยนะ ยิ้มก็เข้าไปแบบไปดูเออการทำงานของเด็กๆนะคะ
ทำอะไรลูก
นี่น้องโซลูกชิ้นปิ้ง อันนี้ก็กำลังอุ่นน้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้มแล้วมาจิ้มน้ำ
น้ำจิ้มสำเร็จของยิ้มนะ เช้ามาก็ต้องมาเตรียมแบบนี้นะ
โอ้เปิ้ล ไม่เจอกันนาน
อันนี้นี่แม่ครัวคนสวยของร้านยิ้มเองนะคะ ตุ้ยหนุ่ยจุดๆเลย อันนี้คือน้ำซุปนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงนะที่ยิ้มลงมานะคะ เด็กก็เตรียมงานได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละทุกคน ใกล้พร้อมที่จะเปิดร้านนะคะ แต่ก่อนเปิดร้านนะ เด็กๆยิ้มก็จะทานข้าวกันก่อนนะคะ ประมาณ สิบโมงก็เริ่มทานข้าว สิบโมงกว่าๆนะคะ น้องก็แยกย้ายไปใส่ผ้ากันเปื้อนไปเตรียมตัวสำหรับการเปิดร้านนะคะ อันนี้คือซอสสำเร็จ ทุกตัวของร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้ของยิ้มเลยเฮียก็เข้ามาทักทายเด็กๆ แล้วก็เข้ามาคุยกับยิ้มนะคะ นี่คือการทำงานของยิ้มกับเฮียนะ เช้ามาก็จะแวะมาดูเด็กๆแบบนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ แต่บางวันก็ไม่จำเป็นต้องลงมานะคะ เด็กๆยิ้มเขาก็มีหน้าที่ของเขานะคะ ก็ลงมาเซฮัลโหลทักทายเด็กๆยิ้มแย้มแจ่มใสกันค่ะ เด็กเราอยู่แบบมีความสุขค่ะ เขาทำงานเขาก็ จะทำแบบสบายใจนะทุกคน แล้วก็มีความสุขกับงานนะคะ วันนี้ยิ้มเอาบรรยากาศการเปิดร้านเตรียมร้านของน้องๆมาฝากค่ะ